สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆครับ มาจากงานวิจัยของคุณสินชัย วงษ์จำนงค์ ที่เจาะลึกประเด็นว่าคฤหัสถ์หรือคนครองเรือนทั่ว ๆ ไปเนี่ยบรรลุธรรมขั้นสูงในพุทธศาสนาได้จริงไหม แล้วชีวิตหลังความตายหรือที่เรียกว่าคติภพของท่านเหล่านี้ เป็นยังไงตามที่คัมภีร์ว่าไว้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อหลายคนอาจจะคิดว่าการบรรลุธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของพระสงฆ์เท่านั้น แต่งานวิจัยชิ้นนี้เขาไปค้นในคัมภีร์แล้วก็พบว่าจริง ๆ แล้วศักยภาพในการเข้าถึงธรรมของคฤหัสถ์กับบรรพชิตเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยค่ะ อยู่ที่การลงมือปฏิบัติจริง ๆ
โห น่าสนใจมากครับ ประเด็นที่ว่าฆราวาสก็บรรลุธรรมได้ไม่ต่างจากพระ อันนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของหลาย ๆ คนเลยนะครับ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันหน่อยครับว่าเส้นทางของท่านเหล่านั้นเป็นยังไง จุดเริ่มต้นมันมาจากไหนครับส่วนใหญ่
ค่ะ ส่วนมากเลยนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญมักจะมาจากการได้เอ่อ ได้ฟังธรรมที่ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะจากพระพุทธเจ้าเองหรือจากพระสาวกก็ได้ เนื้อหาที่ท่านแสดงบ่อยๆ ก็คืออนุปุพพิกถา คือคำสอนตามลำดับขั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ ก่อน ทาน ศีล สวรรค์ แล้วก็ชี้ให้เห็นโทษของกามความอยาก แล้วก็ประโยชน์ของการออกจากกาม ก่อนจะไปถึงหัวใจสำคัญเลยก็คืออริยสัจสี่ค่ะ
อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค อืม การเข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนเป็นบันไดขั้นแรกสินะครับ ที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้พร้อม
ใช่เลยค่ะ พอมีความเข้าใจเป็นพื้นฐานแล้วนะคะ ก็ต้องลงมือปฏิบัติเอง ตามหลักที่เราคุ้นเคยกันคือไตรสิกขา ก็คือการฝึกฝนเรื่องศีล สมาธิแล้วก็ปัญญา ซึ่งก็ทำผ่านการฝึกสมถภาวนา คือทำให้จิตสงบมีกำลังก่อน แล้วก็วิปัสสนาภาวนา คือใช้จิตที่สงบเนี่ยพิจารณาให้เห็นความจริงของกายใจจนเกิดปัญญา แล้วก็จะค่อยๆละกิเลสที่มันผูกมัดเราไปทีละขั้นทีละขั้นค่ะ
ครับ พอพูดถึงการละกิเลสเป็นขั้นๆเนี่ย ผมก็สงสัยเรื่องระดับของผู้บรรลุธรรมที่เป็นคฤหัสถ์ที่เราเรียกว่าพระอริยบุคคล มีกี่ระดับแล้วแต่ละระดับนี้มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตามหลักก็แบ่งเป็น สี่ ระดับเหมือนพระเลยค่ะ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี แล้วก็สูงสุดคือพระอรหันต์ ความแตกต่างก็อยู่ที่ระดับกิเลสที่ละได้ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อวิถีชีวิต แล้วก็เอ่อจุดหมายปลายทางหลังความตายด้วยค่ะ
อย่างระดับต้นๆก่อน พระโสดาบันกับพระสกทาคามี ท่านเหล่านี้ยังใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านยังครองเรือนได้ ทำมาหากิน มีครอบครัวได้ตามปกติเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือข้างในค่ะ คือจิตใจท่านเนี่ยละสังโยชน์เบื้องต้นได้ สาม อย่าง คือความเห็นผิดว่ามีตัวตนถาวร ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย แล้วก็ความเชื่อเรื่องข้อปฏิบัติแบบผิดๆงมงาย ทำให้ท่านมีศรัทธาที่มั่นคงมากในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นปกติ ตัวอย่างที่เราคุ้นๆกันก็พระเจ้าพิมพิสาร อนาถบิณฑิกะเศรษฐีอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ แล้วถ้าเป็นพระอนาคามีล่ะครับ สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ชีวิตท่านต่างออกไปไหมครับ
พระอนาคามีท่านจะละกิเลสที่ละเอียดขึ้นไปอีกค่ะ คือละความพอใจในกาม หรือกามราคะ กับความขุ่นเคืองใจหรือปฏิฆะได้เด็ดขาด จุดที่น่าสนใจคือ แม้บางท่านจะยังครองเรือนอยู่ แต่ความสัมพันธ์กับคู่ครองจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ คือเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันไป ไม่มีการข้องเกี่ยวทางเพศอีกแล้ว จิตใจท่านจะมุ่งไปทางพรหมจรรย์ อย่างเช่น ท่านจิตตคฤหบดีในสมัยพุทธกาลค่ะ
โห การเปลี่ยนแปลงภายในนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ คือแสดงว่าการบรรลุธรรมไม่ได้แปลว่าต้องหนีออกจากโลกเสมอไป แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีที่จิตใจเราตอบสนองต่อโลกมากกว่า แล้วถ้าไปถึงที่สุดเลยล่ะครับ คือพระอรหันต์ที่เป็นคฤหัสถ์อันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ อันนี้มีความพิเศษน่าสนใจมาก ในคัมภีร์ท่านว่าไว้ว่าเพศคฤหัสถ์เนี่ยเอ่อไม่สามารถรองรับคุณธรรมระดับพระอรหันต์ได้นาน คือเมื่อคฤหัสถ์คนไหนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว จะมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นค่ะ คือต้องออกบวชเป็นพระภิกษุหรือภิกษุณีในวันนั้นเลย หรือถ้าไม่ออกบวชก็ต้องปรินิพพาน คือดับขันธ์ไปในวันนั้น อย่างเช่น พระนางเขมามเหสีพระเจ้าพิมพิสาร พอท่านฟังธรรมจนบรรลุอรหัตผล ท่านก็ทูลขออนุญาตออกบวชทันทีเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าระดับสูงสุดนี้ต่างจริง ๆ คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ คือแล้วหลังความตายท่านเหล่านี้ไปไหนกัน คติภพหรือภพภูมิที่จะไปเกิดต่อนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ คติภพก็จะต่างกันไปตามระดับธรรมที่บรรลุนะคะสำหรับพระโสดาบันกับพระสกทาคามี ท่านปิดประตูอบายภูมิได้แน่นอนค่ะ คือจะไม่ไปเกิดในนรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานอีกแล้วภพภูมิที่ต่ำที่สุดที่จะไปเกิดก็คือมนุษย์ โดยพระโสดาบันจะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ส่วนพระสกทาคามีจะกลับมาเกิดในกามภูมิ คือมนุษย์หรือเทวดาอีกแค่ชาติเดียว แล้วก็จะบรรลุนิพพานค่ะ
อ๋อ แล้วพระอนาคามีล่ะครับ ท่านไม่กลับมาเกิดในกามภูมิแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ พระอนาคามีพอสิ้นชีวิตแล้ว ท่านจะไม่กลับมาเกิดในกามภูมิอีก แต่ท่านจะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูง ที่เรียกว่าสุทธาวาส มีอยู่ห้าชั้น ซึ่งเป็นที่อยู่สำหรับพระอนาคามีโดยเฉพาะเลย แล้วท่านก็จะบรรลุนิพพานจากพรหมโลกชั้นนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
ส่วนพระอรหันต์ก็อย่างที่ว่าไปคือ ไม่ว่าจะบวชหรือไม่บวชแล้วก็ปรินิพพานไปก็คือ จบจบสิ้นการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีการเกิดในภพภูมิไหนๆอีกแล้ว เข้าสู่นิพพานอย่างสมบูรณ์
ใช่ค่ะ ก็คือสรุปแล้ว คติภพเหล่านี้มันสะท้อนถึงระดับความบริสุทธิ์ของจิตใจ และการดับสิ้นไปของกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องชี้วัดความหลุดพ้นจากวงจรแห่งทุกข์ หรือวัฏฏะสงสาร อันนี้แหละคือเป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาเลยค่ะ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ เปิดมุมมองใหม่จริง ๆ ครับว่า การเป็นคฤหัสถ์เนี่ยไม่ใช่ข้อจำกัดในการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเลย ทุกคนมีศักยภาพเท่ากัน ขอแค่ศึกษา แล้วก็เอ่อปฏิบัติตามเส้นทางที่ถูกต้อง คือศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งในชีวิตปัจจุบัน แล้วก็กำหนดจุดหมายปลายทางในภพหน้าด้วย
อืม ค่ะ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือเมื่อเราเห็นเส้นทางแล้วก็ปลายทางที่แบบว่าน่าอัศจรรย์เหล่านี้แล้วเนี่ย อะไรจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นจุดเริ่มต้นให้คนในยุคปัจจุบัน ที่ชีวิตมันวุ่นวายเร่งรีบมีสิ่งเร้าเยอะแยะไปหมด ให้หันกลับมาสนใจที่จะลองเดินทางสำรวจ แล้วก็พัฒนาจิตใจตัวเองอย่างลึกซึ้งแบบนี้ได้บ้างค่ะ